อันนี้เครื่องเจียจาน แบบตั้งโต๊ะนะครับก็ตัวนี้เจียได้ 400 มิลลิเมตรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเจียดัมเบรกนะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือดัมเบรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ทั้งนอกในนะ นอกในโอเคครับ เวลาเจียดัมเบรกเราก็จะมาเจียใช้ชุดนี้เจียนะครับก็คือ แกนฝั่งนี้เจียนะครับก็คลายน็อตออกก่อนนะครับ ถ้วยนะครับจะมีอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ ใส่รองเข้าไปนะครับ ความโตของรูนะครับก็เลือกจะมีอะแดปเตอร์หลายๆขนาดให้เรานะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ โอเค พอเราล็อกให้แน่นเรียบร้อยเนี่ยเปิดเครื่อง test ดูก่อนนะครับว่า ไอตัว จานที่เราใส่เข้าไปหรือ drum ที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันแกว่งหรือเปล่านะครับ ดูจากสายตาแล้วมันไม่แกว่งนะครับเป็นเส้นตรงดีเริ่มการเจียได้เลยนะครับ ผมก็จะถอย ป้อมมีดนะครับขยับออกมาก่อน เราจะเริ่มเก็บขอบด้านนอกก่อนนะครับ โอเคในกรณีดัมนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นอีกอันนึงนะครับก็คือสายรัดนะครับ หนากับเส้นบางนะครับก็ต้องใส่สายรัดนะครับเพื่อป้องกันการสถานเนาะ ก็มันมีขอบบางๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มนิดนึง ใส่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสถานตรงขอบนะครับ เริ่ม เราจะเริ่มเก็บจากขอบด้านนอกก่อนนะครับ ก็คือพอใบมีดแตะนะครับเราเริ่มเก็บขอบด้านนอกก่อน เก็บหมดเลยครับเก็บข้างนอกข้างในให้เรียบร้อยเลย ปาดไปเรื่อยนะครับ เราต้องกินไปจนถึงตรงขอบผ้าเบรกที่เรามีรอยอยู่นะครับ ตรงรอยเกินขอบผ้าเบรกไปเราถึงจะหยุดตรงนั้นนะครับ โอเคอันนี้คือสุดขอบผ้าเบรกละ เราก็จะมาตั้งตัวนี้นะครับ เมื่อกี้มันโดนแล้วนะครับวันนี้เราจะตั้งเข้าไปอีก2ขีดนะครับ โอเคแล้วเราจะล็อกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ล็อก ตัวนี้จะล็อกไม่ให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเวลาเรา feed auto มามันจะได้ไม่ขยับ คันโยก feed auto นะครับตรงนี้ มือหมุนฝั่งขวาจะเริ่มขยับครับ หลังจากเราเจียเรียบร้อยนะครับก็ มันยัง feed auto อยู่นะก็หยุดให้เป็น manual นะครับมือหมุนจะหยุดนะครับเราก็ถึงจะปิดเครื่องนะครับ ครับ เรียบร้อย ตอนตัวชุดดิสนะครับก็จะเป็นหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ล็อกน็อต จะมีน็อตแหวนแบบนี้นะครับมาให้ โอเคก็เหมือนเดิมครับ จานเบรกมาลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะมาทำความสะอาดนะครับ โดยใช้ไอตัวปัด ลวดนะ ไม่ให้มันมีเศษวัสดุติดอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเกลียวซ้ายนะครับ ในชุดก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบเซตนะครับจะเจียได้ทั้งดิสและดัมนะครับ โอเค ก็อันนี้เราจะเลือก อะแดปเตอร์นะครับให้ใส่ให้มันพอดีนะครับ ใส่เข้าไป ก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ ก็ล็อกด้วยน็อตตัวเดิมนะครับที่เรามีอยู่ มาดูฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะตั้งให้ไอตัว มีดเนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลางกับจานมากที่สุดนะครับเรียบร้อยเราก็ลองหมุนเครื่องดูนะครับว่าจานมันแกว่งหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่มันไม่แกว่งแล้วโอเคครับ ตัวมือหมุนเนี่ยพยายามให้มันอยู่แนวตรงอย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกตัวนี้นะครับ ให้แน่น เดี๋ยวเราจะเริ่มเจียจากขอบก่อนนะครับเพราะว่าผ้าเบรกมันไม่โดนนะครับตรงขอบด้านนอก ผมจะเก็บทั้ง นอกในเลยโอเค เจีย เก็บขอบนะครับตรงนี้ระวังนิดนึงเรื่อง ถ้าขอบมันหนาเนี่ยมันอาจจะทำให้ใบแตกได้เนาะก็ค่อยๆกินนะครับค่อยๆกิน โอเคค่อยๆกินฮะ กรณีเรากินไปเลยกินเข้าไปข้างในเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บ ด้านในด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเก็บขอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราก็จะมา แต่งนะครับก็คือเราจะหมุนจนกว่ามันจะมีเสียง จี๊ดๆมาก่อนนะครับนี่เริ่มกินแล้วนะครับ ให้ดูที่ขีดนะครับเราจะหมุนไปประมาณ2ขีด แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกไม่ต้องแน่นมากนะครับนี่ก็เหมือนกัน อันนี้มันจี๊ดละ อันนี้ผมเพิ่มสักขีดหนึ่งก็พอแล้วก็ล็อกครับ โอเค ผมจะเริ่มเจียจากด้านในสุดก่อน จากนั้นก็ feed auto เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ผลักมาด้าน feed ที่เหลือก็รอให้มันเจียเสร็จนะครับ